สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอบทที่ 6 หรือเรื่อง Directing โดยบทที่ 6 นี้จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการกำกับ ซึ่งประกอบด้วยแนวทางเชิงสุนทรียภาพ การสร้างภาพในจินตนาการ การจัดองค์ประกอบของภาพ และการกำกับกล้องหลายตัว โดยผู้กำกับมีบทบาทสำคัญในการตัดสินใจเลือกรูปแบบภาพเพื่อนำมาเล่าเรื่องให้เหมาะสมและมีประสิทธิภาพ
Aesthetic Approaches หรือแนวทางเชิงสุนทรียภาพนะคะ เป็นแนวทางสู่กระบวนการสร้างสรรค์ออกแบบเป็น 3 รูปแบบค่ะ 1. Realism หรือสัจจนิยม เป็นรูปแบบและเทคนิคที่ไม่ดึงความสนใจไปที่ตัวเทคนิคเอง มีการถ่ายทำของกล้องและการแสดงที่ราบรื่นต่อเนื่อง แล้วก็มีความต่อเนื่องของเวลาและสถานที่ค่ะ จะเป็นการถ่ายทอดประสบการณ์ของโลกเนี่ยให้ดูเป็นธรรมชาติมากที่สุด ส่วนใหญ่เนี่ยนิยมใช้ในสถานที่จริง รวมถึงบุคคลจริงในการถ่ายทำนั่นเองค่ะ ต่อมาเป็น Modernism หรือว่าสมัยใหม่นะคะ เป็นการสำรวจสื่อเกินข้อจำกัดของแนว Realism ค่ะ มีความเป็นอัตวิสัยมากขึ้น มาแสดงความรู้สึกคลุมเครือและอาจขาดความต่อเนื่องด้านเวลาและสถานที่ตัวอย่างเช่น รายการแนววิทยาศาสตร์บางประเภทค่ะ และสุดท้ายนี่คือ postmodernism หรือหลังสมัยใหม่ เป็นแนวคิดที่เน้นการมีส่วนร่วมของผู้ชม ในผลงานที่เป็นปลายเปิดและสถานตัวละครอาจจะไม่ชัดเจน ผู้ชมมีบทบาทเชิงรุกมากกว่าการเป็นผู้รับสารเฉยๆ และมีความจัดการที่ตายตัวนั่นเองค่ะ Visualization หรือการสร้างภาพในจินตนาการนะคะ ในการสร้างภาพในจินตนาการหรือ visualization เนี่ย เราจะมีผู้กำกับเป็นผู้ตัดสินใจในการใช้ภาพประเภทใดในการเล่าเรื่องนะคะ แล้วก็มีหน้าที่สำคัญเนี่ยต่างๆ ดังนี้ค่ะ 1. วิเคราะห์ประเภทของช็อตที่สามารถใช้ได้ 2. จัดองค์ประกอบของช็อต และ 3. ตัดสินใจรวมภาพและเสียงให้เป็นผลงานที่สมบูรณ์ค่ะ เราสามารถถ่ายทำได้ด้วยสมาร์ทโฟนด้วยนะคะ แล้วเทคนิคที่เราใช้เนี่ย ก็จะมี 3 อย่างดังนี้ค่ะ 1. การใช้อุปกรณ์กันสั่นหรือ stabilizer นะคะ 2. การใช้ขาตั้งหรือ Gorilla Pod ค่ะ และ 3 การใช้สไลเดอร์ทำเองหรือ Slider DIY เทคนิค 3 ข้อดังนี้ก็ช่วยให้การทำมีความดูนิ่งและดูเป็นมืออาชีพมากขึ้นแม้จะใช้แค่สมาร์ทโฟนนั่นเองค่ะ Composition หรือการจัดองค์ประกอบของภาพนะคะ ก็จะประกอบของภาพเนี่ยเป็นการกำหนดวิธีการวางภาพภายในเฟรมอย่างมีประสิทธิภาพ โดยขนาดเฟรมหรืออัตราส่วนของภาพของสื่อแต่ละประเภทมีผลต่อการจัดการของภาพ เนื่องจากภาพวิดีโอและภาพยนตร์มีความเคลื่อนไหวตามเวลา องค์ประกอบภาพจึงมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดค่ะ โดยอัตราส่วนของภาพใหญ่ ๆ ที่เราเห็นก็จะมี 4:3 และ 16:9 ค่ะ โดย 4:3 เนี่ย ถ้ายกตัวอย่างก็จะมีวิดีโออนาล็อก วิดีโอดิจิตอลมาตรฐานค่ะ ฟิล์มซูเปอร์8มิลลิเมตร ฟิล์ม 16มิลลิเมตร และฟิล์ม 35มิลลิเมตรมาตรฐานค่ะ ส่วนในอัตราส่วนภาพของ 16:9 เนี่ย คือเราจะเห็นกันทุกๆวันแล้ว ก็คืออัตราส่วนภาพของโทรทัศน์ความละเอียดสูงหรือ HDTV ค่ะ หรือในมือถือของเราก็เป็น 16:9 นะคะ ในรุ่นก่อนๆ แต่หลังๆเนี่ยก็จะทำภาพให้มันยาวขึ้นนั่นเองค่ะ Essential areas เนี่ยหรือพื้นที่สำคัญของภาพนะคะ ก็จะใช้กฎ 3 ส่วนหรือ rule of third เพื่อช่วยให้การจัดวางองค์ประกอบมีความสมดุลและน่าสนใจมากขึ้น โดยแบ่งภาพออกเป็น 9 ส่วนเท่ากัน และวางจุดสนใจไว้ตามเส้นหรือจุดตัดของเส้นค่ะ ตามภาพที่เราแปะไว้เลยนะคะ ก็จะเป็นการแบ่ง 9 ส่วนตามนี้ แล้วก็จะเห็นว่ามีจุดตัดอยู่ประมาณ 4 จุด ถ้านับนะคะ ก็ถ้าเราวางไว้ตามมุมไหนเนี่ย ก็จะเป็นการเหมือนการเน้นพวกองค์ประกอบของภาพให้มันเด่นขึ้นมาในเองค่ะ Multiple Camera Directing หรือการกำกับกล้องหลายตัวเนี่ยหนึ่งเราต้องมีการวางแผนก่อนนะคะ ก็คือ pre-production หรือการวางแผนก่อนการผลิต การต่อการวางแผนการผลิตมักมีรายละเอียดที่เยอะ แล้วก็เป็นขั้นตอนสำคัญที่ช่วยให้การถ่ายทำเนี่ยเป็นไปอย่างราบรื่นและลดปัญหาที่อาจเกิดในระหว่างการผลิตได้ค่ะ อย่างเช่นตามภาพเนี่ยเราก็จะมีการวางแผนไว้ว่าเนี่ยเราจะเอากล้องตัวไหนไปถ่ายที่ช็อตไหนบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ สุดท้ายนะคะ conclusion การกำกับเนี่ย เป็นกระบวนการสำคัญในการผลิตสื่อและมีเดีย ผู้กำกับต้องเข้าใจแนวเชิงสุนทรียภาพ การเทคนิคการถ่ายทำและการจัดการองค์ประกอบของภาพ รวมถึงการวางแผนการผลิต เพื่อให้ผลงานออกมามีคุณภาพและสื่อสารกับผู้ชมได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ